มาโน โพลกิ้งหัวหน้าโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมเรียกนักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกมขึ้นทีมชุดใหญ่ที่จะลงอุ่นเครื่องเดือนมิถุนายนนี้สำหรับช้างศึกหนุ่มทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 22 ปีภายใต้การคุมทีมของโค้ชระอิสระศรีทโรเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งจะดวลกับอินโดนีเซียวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เวลา 19:30 น.ล่าสุดมาโน่กล่าวถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยชุดซีเกมว่าผมได้ดูเกมของทีมชาติไทยในซีเกมทุกนัดที่ผ่านมามันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากและตอนนี้ถึงเวลาสำคัญในนัดชิงชนะเลิศแล้วนักเตะทุกคนกำลังทำผลงานได้อย่างดีและจะเป็นนักเตะรุ่นใหม่ที่สำคัญอย่างมากสำหรับทีมชาติไทยในอนาคตนอกจากนี้มาโน่ยังกล่าวถึงการเรียกนักเตะจากชุดซีเกมที่ทำผลงานได้ดีบางคนมาติดทีมชุดใหญ่ว่าเรามีแผนจะเรียกนักเตะบางคนมาร่วมทีมอยู่แล้วในเดือนมิถุนายนนี้แต่อยากให้ทุกคนมีสมาธิกับงานตรงหน้าและจบงานตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาบอกอีกทีว่าจะมีใครบ้างทั้งนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่มีคิวอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนมิถุนายนนี้โดยจะพบกับไต้หวันในวันที่ 16 มิถุนายน 2566 และฮ่องกงในวันที่ 19 มิถุนายน 2566